ไล่เบียดกันไปมาโอ้ยออกไปกันมาถึงนี่แล้วมาถึงนี่แล้ว เอาละครับพี่น้องครับต้องบอกกันไม่ได้ต้องหายแล้วอย่างนี้ก็ทำไม่ได้ต้องมาแล้วล่องน้ำแล้วก็ดีครับไปแล้วนี้ไม่ต้องมาไปแล้วแก้ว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 แก้ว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 
เข้าเส้นชัย รอผล
ครับผลการตัดสิน ร่องน้ำน้ำเงินครับผลการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินพรพระแก้วเป็นฝ่ายชนะพรพระแก้ว ร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ
แสดงว่าพระแก้ว ร่วมสุริยาลงไปเล่นประเภทคอสองเนาะ
ครับ ยังอีกเที่ยวเท่าไหรครับ เอาอีกเที่ยวหนึ่งครับเหลือสามสิบครับ
โกหกครับเราอาศัยลูกเดาเนี่ยแหละครับ
ครับ เดากันในสนามครับ
เอาละครับสิงห์
ใครกับใคร
ท้าวคุณอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับอ้าวเทพสิงหานครอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับฝั่งทางร่องน้ำน้ำเงินน้ำเงินครับส่วน
ใช่
ท้าวขุนศรีขุนพันอยู่ร่องน้ำแดงเอาสังเกตดูนะเอาละ
ดู
ผมก็อาศัยลูกมั่วเมื่อกี้นะ
มาอย่าง
ตอนนี้เทวดาเริ่มสบตาเขาแล้ว
มา
สบตาดูดูเรือแล้ว
ออกมาแล้วที่ที่ไหนก็ที่นี่เลย
ออกยัง
เล่นเลยก็ได้
ออกแล้ว
ยังยังยังแต่ทีนี้จะเอาละเริ่มเริ่มเริ่มจะรู้แล้วออกไม่ออกแล้วโกหกไม่ได้
เราเราดูไฟสองดวงนี่
อ่า
ขออนุญาตขออนุญาตครับท่านผู้ชมครับ ว่าต้องเห็นนะครับ
อย่าหลอกโขตกนะ
ไม่หลอกนะ
อย่าหลอกกันนะช่วยกันดู
แล้วไฟ
ตอนนี้เราต้องช่วยกันมาหากินครับพี่น้อง
ไฟกระพริบไฟหลอกเราวะ
ไม่ได้กระพริบหลอกครับไอ้นั่นไม่เกี่ยวแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเราดูอยู่แถวๆนั่นแหละ
เออ
เอาเป็นว่าถ้าน้ำแตกเป็นฟองฝอยเพื่อนเอาเลย
เบสมึงใช้เทคนิคมึงใช้ใช้แฟลชแฟลชของโทรศัพท์เนี่ย
เออ
ใส่ไปใส่มา
ใส่ไปใส่มา
น้ำก็เกินโทรศัพท์มันร่วงน้ำเนี่ย
เออใช่
ผมจะดูครับดูครับถ้าน้ำแตกเป็นฟองฝอยแฟลชเอาเลย
เราต้องใช้สายตา
สายตาจับจ้องไปอยู่ที่จุดปล่อยประมาณสี่หมื่นหกพันคู่
อย่าเอาสายตาเหี่ยวก็ไม่ได้ครับต้องเอาสายตานกคู่นะครับเพราะมันชัดนะ
สาม
เหี่ยวก็มองไม่เห็นนะครับ
สามเลย
พี่ค่ะตอนนี้นะอยู่ที่สนามแข่งเรือจังหวัดปทุมธานีนะคะเขาแข่งจนมืดเลยค่ะพี่เห็นไหมคะ เห็นเรือไหมเรือมาถึงนี่แล้ว เห็นไหมคะเป็นฟองฟอดเลยค่ะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะ
ครับการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับสิงหานครเป็นเรือชนะครับพี่น้องสิงหานครเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เอา